สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยากจะมาแนะนำสามสถานที่ที่น่าสนใจของคลองตำหรุจังหวัดชลบุรีกัน ซึ่งคนที่อยู่จังหวัดนี้เองอาจจะยังไม่เคยได้ไป งั้นเราไปดูกัน สถานที่แรกนาเกลือ ซึ่งจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดที่ใกล้กับน้ำทะเล ชาวบ้านจึงได้สูบน้ำทะเลมาเก็บไว้แล้วรอให้ระเหย เพื่อให้น้ำทะเลตกผลึกขึ้น จึงได้เกิดเป็นนาเกลืออย่างที่เราได้เห็นกัน ซึ่งนาเกลือก็ได้มีสินค้าและผลิตภัณฑ์ให้เราได้เลือกซื้อด้วย ต่อมากับพื้นที่สีเขียวประจำคลองตำหรุนั่นก็คือป่าชายเลน โดยป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศที่น่าสนใจ เป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์ทะเลน้อยใหญ่ และอีกทั้งยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์หลากหลายชนิด ซึ่งที่ป่าชายเลนมักจะมีกิจกรรมต่างๆ ให้ได้ร่วมสนุกและสร้างประโยชน์กัน อย่างเช่น ล่องเรือ ปลูกป่า และร่วมกิจกรรมทำความสะอาดป่าชายเลน และสุดท้ายกับวัดบุญยราศีแต่ก่อนมีชื่อว่าวัดบุญ ซึ่งได้ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง จุดเด่นของวัดนี้ก็คือ เหรียญหลวงพ่อเมียน ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของวัดบุญยราศีที่ชาวบ้านคลองตำหรุเคารพศรัทธา และมีความเชื่อเกี่ยวกับเหรียญว่าสามารถขับไล่ผีได้ด้วย และนี่ก็เป็นสถานที่ทั้งสามของคลองตำหรุจังหวัดชลบุรี ที่เราอยากแนะนำให้ทุกคนลองไปดูกันสักครั้ง หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่